เฮ้ย คุณเท้งกับพรรคก้าวไกลนี่ ถ้าพวกคุณเงียบซะบ้าง ก็ไม่มีใครว่าพวกคุณเป็นใบ้หรอกนะ นี่มันอะไรกัน บ้านเมืองกำลังอยู่ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานกำลังจะมีศึกสงครามทะเลาะกันกับเพื่อนบ้านกัมพูชา เห็นไหมล่ะเขาทั้งขนกองทัพมา เขาทั้งปลุกปั่นประชาชนของเขาให้เกลียดเรา แล้วเขาก็ถึงขั้นไปดำเนินการในศาลโลกแล้ว คุณเท้งกลับออกมาเรียกร้องว่าการที่นายกอุ๊งอิ๊งมอบอำนาจให้กองทัพไทย สามารถดำเนินการตอบโต้กับกัมพูชาได้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณเรียกร้องให้นายกยึดอำนาจคืนมาจากฝ่ายทหาร เพื่อให้รัฐบาลพลเรือนน่ะมีอำนาจปกครองประเทศไทย คุณบอกว่านี่คือหลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตย <laughs> มันก็ใช่อยู่สิ่งที่คุณพูดนะมันเหมือนดูดี นี่แหละไอ้พวกคลั่งลัทธิประชาธิปไตยฝรั่งส่งมานะต้องยอมรับนะ คุณเท้งมันไม่มีใครไปแทรกแซงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้ ถ้ายายอุ๋งอิง มันไม่ทำตัวเป็นคนขายชาติ เป็นนกสองหัว ใครก็รู้ว่าพวกเพื่อไทยเนี่ยเหมือนกับรู้เห็นเป็นใจช่วยผู้นำกัมพูชา ไม่ว่าเขาขนทหารมา กองทัพเราขนไปพรรคเพื่อไทยก็กำชับเลยนะว่าอย่าให้มีใครยิงอย่าต่อสู้อย่าแข็งขืนอะไรกับเขาสั่งให้ถอยไปถอยไป ทั้งที่มันอยู่ในเขตแดนประเทศไทย กองทัพของเราอยากจะปิดด่าน พวกเพื่อไทยนั่นแหละไปพากันบอกว่าอย่าปิดซ้ำร้ายเขาปิดประชดเรากลับบอกให้พวกเรานี่ ไปเปิดด่านให้ตรงกันกับเขา ยอมเขาไปทุกอย่างนั่นไง ผลสุดท้ายทหารเขาไม่รู้จะทำยังไง เขาก็ต้องใช้กฎอัยการศึก เพื่อให้ทหารเขาสามารถดำเนินการตอบโต้กับอริราชศัตรูได้ ให้มันทันเหตุการณ์ให้มันทันท่วงที นี่คือความจำเป็นของกองทัพไทยที่เขาดำเนินการไป ไม่ใช่เขาจะไปวุ่นวายจะไปล้วงลูกอะไร คุณเฮงเข้าใจไหม ต้องบอกเอาไว้ให้พี่น้องคนไทยได้เข้าใจนะ ว่าไอ้พวกพรรคก้าวไกลนี่ ตั้งแต่สมัยที่บ้านเมืองสงบสุขกันมานี่ พวกนี้ก็หาแต่เรื่องกับกองทัพ ใส่ร้ายโจมตีด่าทอต่างๆนานาสร้างความเกลียดชัง ให้ประชาชนคนไทยนะต่อต้านกองทัพไทย พวกนี้เกือบจะทำลายกองทัพเราได้ด้วยซ้ำด้วยการหลอกล้างสมองพวกเรานี่ไง ให้ทำลายกองทัพตัวเอง จะซื้ออาวุธจะซื้ออะไรต่างๆนานาแม้แต่ซื้อเรือดำน้ำเนี่ยก็พวกเพื่อไทยก้าวไกลนี่แหละคอยสกัดขัดขวางไว้ปั่นหัวล้างสมองคนไทยให้ต่อต้าน ผลสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา โชคดีนะที่ทหารไทยนะ่ะเขาฝึกซ้อมเตรียมการพัฒนาตัวเองให้มีความพร้อมเอาไว้ พอเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ ตอนนี้กองทัพไทยเขาก็ยังสู้ได้ เขาก็ยังแกร่งเหมือนเดิม <laughs> ส่วนพวกนักการเมืองมีอะไร เก่งแต่ใส่ร้าย เก่งแต่ด่าทอ เก่งแต่ด้อยค่าคนอื่น ทั้งที่ตัวเองน่ะไม่เคยทำอะไร ผมอยากถามหน่อย ว่าในพรรคก้าวไกลน่ะมีตัวไหนเคยทำอะไรเพื่อประเทศนี้บ้างหึหน้าไม่อายคุณออกมาด่าเขาทำไมทหารเขาไปทำอะไรให้คุณ ที่ผ่านมาก็จงเกลียดจงชัง หาทางทำลายเขาทุกวิถีทาง ตอนนี้มันเกิดศึกใหญ่ในขณะนี้ ยังมีกระใจจะมาทำลายกองทัพอีกเหรอ มันควรจะละอายบ้างนะ ไอ้ห่าถ้าไม่ได้ช่วยอะไร มันก็หุบปากไปเลยไอ้เท้ง